เองไปแต่งตัวไปแต่งตัว
ไม่เอาเต่งอะไรไปแต่งเถอะเต่งช้า
ช้าตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวคอยดูเสร็จแล้วนี่ถ้ายังไม่เสร็จนะจะต้องโดนเดี๋ยวก่อน คอยดูนะ คอยดู เท่ากันปะเนี่ย เท่ากันปะเนี่ย เท่ากันปะ ไปแต่งตัว
เดี๋ยว
ไปแต่งตัว น่ารำคาญจริงๆแต่งตัวแค่นี้ตัวทาง เนี่ยเสร็จแล้ว ดูสิเนี่ย ไปอาบน้ำ เสร็จยังเนี่ย
แล้ว
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
แล้วก็เริ่มทาตัวอียินน้ำแตก แล้วเริ่มใส่กางเกงในผ่านกล้องเนี่ย
อ้าวแล้วกดถ่ายทำไมอ่ะ เต่งจะเสร็จยังเนี้ยใส่เสื้อก็เสร็จแล้วนะเขาอะ
เดี๋ยวก่อนสิ
เต่งเสร็จอย่างเนี้ย
เดี๋ยวก่อนดี
แล้วก็มาเร่งคนอื่นโอ้
โอ้ย
ย